พี่สาวไม่ต้องรอแล้วพวกเราโดดลงให้เหมือนกระโดดลงน้ำเลย
เฮ้ย อ๋อนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
มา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 สิ เดี๋ยวก่อนอะไรเล่ามาเถอะหน้ามาโดดเถอะมาเร็วดิ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสิฉันไม่อยากตายแล้ว
ไม่อยากตายก็ไปตรงนั้น
โถ่เอ้ย
ไม่ได้ครับใจเย็นครับถอยไปนะครับ
ถอยถอยไปก่อนคุณ
มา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 โอ๊ย
อย่าเข้ามาสิครับ
ขอทางอย่าเข้าไปครับ
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว
เชื่อผมนะครับ
คือนะครับโอ้โห
ไม่เป็นไรแล้วนะ
ขอร้องนะครับขอร้อง ขาคุณก็ปกติดีนี่
จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ไม่ปวดแค่ขาเนอะแต่ยังปวดไปทั้งตัวยังจะไล่ผมกลับอีกงั้นเหรอ
คุณจางเป็นฮีโร่เลยนะคะ คุณหมอช่วยเขาด้วยค่ะนะ นี่วันนี้ดีขึ้นบ้างหรือเปล่า
เธอมาเยี่ยมฉันฉันก็ดีขึ้นมากแล้ว อืมอืม
ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นหมอชื่อดังเลย ฉันโทรไปหาเขาแล้วอีกไม่กี่วันเขาจะมารักษาคุณนะ
อย่ายุ่งยากเลยกระดูกหักก็ต้องรักษาร้อยวัน ค่อยๆรักษาเถอะ
อ่ะดูหน่อยสิ
ปกติดี
มันจะเป็นไปได้ยังไง เขาอยู่โรงพยาบาลมาครึ่งเดือนแล้วนะ
ทำไมคุณถูกหลอกง่ายจริงๆแต่กลับไม่เชื่อผม
อย่านอกเรื่องได้ไหม
ได้ ผมจะรักษาให้รับรองเขาหายแน่ เฮ้ย หวัดดี คุณเป็นใคร
ฉันก็บอกคุณแล้วไง ฉันจะให้เพื่อนฉันที่เป็นหมอมารักษาคุณน่ะ
โอ้มา เจ็บขาใช่ไหม ฮะรู้สึกไหม อ๋อ ก็ผมดูหน่อยนะ รู้สึกบ้างไหม อืม รู้สึกบ้างไหม เจ็บหรือเปล่า ไม่รู้สึกเหรอ ได้เปลี่ยนอุปกรณ์เดี๋ยว
โอเคไม่เป็นไรนะ
อืม โอ้โอ้ เฮ้ย หายเลยล่ะ
นี่คุณ
ผมก็บอกแล้วไง เออ คือผมยอมรับ ขาผมหายตั้งนานแล้ว เออ เนี่ยปิง คุณฟังผมก่อนสิ
ไม่คิดว่าตัวเองทำเกินไปเหรอ
ผมทำเกินไปจริง